Now I know what's real, what's fake.
Yo what's up man
ไม่ บอกกัน แล้วก็มาขุดถ่าน
เออ nita_jung Channel นะคะวันนี้เราจะมาเล่น
ดินไม่ได้กินจริงๆแต่ในเกมเห็นชัดอยู่ ในยุคที่สร้างบ้านไม่นานของผมนะผมเลยทำ
Hamburger วี อาร์ ก็
ขึ้นมาแล้วก็ฝังกันซะให้มันสว่าง
คือ ถ้าเล่นใน วีอาร์น่าจะสนุกแต่นี่เล่นในโทรศัพท์
แล้วก็ขุดแร่ถ่านต่อ สำรวจ ก่อนกลับขึ้นไป
ข้างล่างมันทำแฮมเบอร์เกอร์ก่อน
ไหนๆก็อยู่ในถ้ำแล้วก็ต้องสำรวจสิแต่ทอชหมดก่อนครับเลยกลับขึ้นมาก่อนเพิ่งนึกได้ว่าตอนนี้ตัดไม้ไปได้กี่ต้นเลยครับ
ไม่รู้ทุกคนไปหรือเปล่า ต้องกดหลายชั้นถึงจะได้
จากนั้นก็คราฟหินครับผมตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าระบบการวางไอเทมตอนนี้มันยังต้องคลิกทีละช่องยังลากวางไม่ได้แบบซุปเปอร์สตาร์ตอนนี้ไปก็ทำที่อยู่ให้ตัวเองนิดนึงเป็นห้อง
เอาหนูไปทอดนะเพื่อน เอาจานคว่ำอีก เอาชีส
ลึกลับเอาไว้เก็บของเล็กๆเผาเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับจากนั้นก็เอามาทำถังน้ำครับผมมันสำคัญมากครับเพราะว่าผมจะเอามาตักน้ำแต่ก่อนตักน้ำขอตัดไม้ก่อนแล้วก็หาทำเลปลูกข้าวผมนะวางน้ำลงไปแล้วก็พรวนดินไปรอบๆเพราะตอนนี้ผมไม่มีของกินเลยเลยจะปลูกข้าวไว้เผื่ออนาคตออกไปหาอาหารมาสักพักผมเลยกลับมาที่ฟาร์มดูเหมือนว่าฟาร์มในเวอร์ชันนี้ต้องการน้ำเป็นพิเศษเพราะดินที่พรวนไว้บางส่วนก็กลับกลายเป็นดินธรรมดาซะงั้น
เอาไปอบชีส เอาชีสอบไม่ใช่เอาอบชีส เอาชีสหาย ทึบโอเคได้ละ เปิดไมโครเวฟ ขั้นตอนต่อไปเอาชีสใส่ ดับ เอกมันจะได้อีกเอง เสร็จปุ๊บ ใช่ปะ ลืมแล้วมันต้องทำไงอะ
โอเคเอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะ
ชีสไม่ต้องอบมั้ง
ทางออกไหน แต่ช่างเถอะตอนนี้ใกล้มืดแล้ว
เอาชีสไปทอด
รีบนอนซะเดี๋ยวนะผมยังไม่มีนาฬิกาเลยเวอร์ชันแรกๆมันไม่สามารถกดดูวันที่ได้พอจะกดดูวันที่ได้ก็คือหนึ่งจุดแปด
ขนมปังเอาขนมปังข่อยหายขนมปังข่อยหาย ขนมปังหายเอาเอ้ย
อีกสามเวลาเองซึ่งผมก็ซีเรียสเรื่องนี้นะเนี่ยเลยเก็บฟาร์มสร้างบ้านกัน
เออทอดได้ไหม อร่อยสุดพอ
ที่เหลือแค่มาประตูชึบ
กินไม่ได้แต่กูว่าจะทำอ่ะ
เรียบร้อยผมนะบ้านหลังคาไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยครับบ้านที่ดีที่สุดในเกมไทยตอนแรกก็จะใช้หลังคาหินแหละแต่ขี้เกียจ
ขอเนื้อหน่อยครับ ผม เจ้าจานแบบ
ทีนี้ก็เดินปักไฟไว้รอบๆแล้วกันมอนสเตอร์จะได้ไม่เกิด
นี่จานของเรา จานสุขาอนามัยที่โดน
ปักไฟเสร็จก็กลับเข้าบ้านแล้วผม จากนั้นก็มาทำอาหารมื้อเย็น
ยำมาห้าร้อยล้านที
อย่างน้อยต้นหญ้าในเวอร์ชันนี้ก็ยังสามารถเอาเผาอาหารได้เสร็จภารกิจทุกอย่างตอนนี้ผมที่ไม่มีเตียงนอนก็ลงเหมืองสิครับแต่มันก็แปลกดีเหมือนกันที่ว่าเหมืองนี้มันไม่มีมอนสเตอร์อันตรายเลยอย่างน้อยก็หาของพื้นฐานได้ง่าย
เนื้อ เอ่อขนมปัง หาผักแป๊บ เอาชีสแบบยังไม่ได้อบนี้ไป
ขุดเหมืองลองกดได้สามโอ้โห พี พี เอส
<laughs> เอาไปอบตอนนี้
ว่าไปแล้วอ้าวแหล่งลาวานี่ยอดไปเลยเก็บตกให้เรียบร้อยก่อนที่จะกลับขึ้นไปกลับมาที่บนบ้านเช็คสภาพอากาศก็ปรากฏว่าผมเจอ monster เพียบเลยทั้งซอมบี้ทั้ง
แล้วเพื่อนอบชีสต่อ อันนี้กินได้ยัง ไม่รู้เอาชีสไปก่อน
creeper แล้วก็ skeleton ผมกำลังจะจัดการ creeper แต่ creeper มันดันไประเบิด
เอ่อจานหอยไหนนี่ ชีสเหรอ
skeleton ซะงั้น
กินยากไปหนู
เอาแค่ซอมบี้ก็ได้วะโห
ต่อไปต้องต้องการผัก
เบลเลอร์เลย เอาขนมที่ได้มาเลี้ยงหมาแล้วกันนี่หนึ่งตัวนะ
อุ๊ย อะไรวะ
เข้าสู่เช้าวันที่หนึ่งผมเดินสำรวจรอบๆแล้วก็เคลียร์ monster ให้เรียบร้อย
นี่อะไรล่ะ ต้องการผักมีออเดอร์ผักมา
จากนั้นก็ตัดต้นไม้ให้พื้นที่มันโล่งขึ้น
ผักมันจะหมดเหรอ เคยเจอเซิร์ฟหนึ่งที่แบบ
เห็นข้าวบางต้นโตผมก็เดินไปเก็บแต่
มีคนกองทำตรงเนี้ย
ได้เมล็ดแค่เมล็ดเดียวแล้วผมก็ค้นพบว่าเวอร์ชันนี้มีบั๊กเมาส์สะบัด
มีกองแบบมีจานหนึ่งอันแล้วแบบแฮมเบอร์เกอร์แบบโคตรเยอะคือแบบแฮมเบอร์เกอร์มั่วๆแบบ
ตอนเปิดช่องเก็บของนะครับ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า รูข้าวเนี่ยเนี่ยไม่พอก็หาอย่างอื่นเพิ่มด้วย
อย่างทั้งเฟรนช์ฟรายทั้งนู่นนี่นั่น
ระหว่างทางก็เห็น sugar cane มาแล้ว
เออกดเลยก็ละ
แต่พูดไปพูดมาดาบดันพังนะครับตอนแรกก็นึกว่ามันไม่เสียความต้านทานที่ไหนได้
ต่อไปขนมปังนะคะ ชั้นหนึ่ง
เดินเก็บใบไม้ไปเหลือก็ปรากฏว่าฝนตกครับเพิ่งเล่นแค่วันเดียวนะฝนตกแล้วปกติโคนสองสามวันเนี่ยหรือว่าชั้นแรกนะไม่มีฝนแบบนี้ไปทะเลทรายเมื่อกี้กลับบ้านมาลืมจุดไฟเลยเอาแถวชายหาดบ้านตัวเอง
ใส่ไป แฮมเบอร์เกอร์ที่แฮมเบอร์เกอร์ด้วยปากก็ไม่รู้ เอาไปส่งเฮ้ย โอเค ลูกค้าคะ ถ้าต้องการแฮมเบอร์เกอร์
เห็นน้องหมานั่งเขี่ยขนอยู่หน้าบ้าน จะพาเข้าบ้าน
หาอันนี้ต้องการ
ผมรอไปสักพักแต่มันก็ไม่เข้ามาสักทีผมสงสัยมากว่าเป็นเพราะอะไร
เอา มึงมึงไม่ใช่ออเดอร์นี่
ผมเลยลองทุบประตูออกจากนั้นก็ลองเรียกหามันเข้าบ้านอีกทีและแน่นอนครับรอบนี้มันเข้ามาได้
มึงออเดอร์เฟรนช์ฟรายมึงไม่ใช่ออเดอร์กู ไอ้เหี้ยกูจะให้ออเดอร์เจนนี่โอ้ย
โอเคปิดประตูไว้ที่เดิม ไหนๆวันนี้ก็จะมาทำอุปกรณ์เหล็กเลยแล้วกัน
เอาเฟรนช์ฟรายมาแบบ เออ
ตั้งเป้าไว้ว่าเวอร์ชันนี้คงต้องทำนาฬิกาให้ได้มันใช้ทองสีแท่งกับ redstone หนึ่งก้อน
คุณภาพดีจริงๆมาเจอหลังอุ้ยหนู
ซึ่งมันแปะหน้าต่างในบ้าน แร่สักพัก
มาเจอหลังร้าน
แต่ขุดได้ไม่ทันไรผมก็เพิ่งนึกได้ว่าห้องใต้ดินผมมันมีหน้าต่างผมเลยจับมันให้หนึ่งที่ทำให้รู้ว่าตอนเช้าหรือตอนเย็น
แคท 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 แอดแคทอะ ไม่นะแมว
จากนั้นก็ขึ้นมาตกแต่งแล้วก็ตกแต่งให้สุดๆเลยกันผมกะว่าจะทำรั้วแต่มันต้องไปใช้สูตรครับปัจจุบัน
แมวหายแมวนี่ นี่อะไรมันอะ โห มาหลังร้าน เห็นปุ๊บแทบจะอ้วก
ซึ่งผมก็ลองหาวิธีไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมเจอวิธีคู่อย่างเช่นเอากิ่งไม้มารวมกันหกช่องซึ่งมันก็ได้จริงเลยเดาจนถูกก็บอกเลยแม้ก็จะลงขุดแร่ได้ขอขุดยาวๆแล้วกันแต่โอ้น้องเขียวขอเคลียร์ทางให้เรียบร้อยดีกว่าดูสิโอ้โห
คุณภาพดีจริงๆเดี๋ยวสั่งเฟรนช์ฟรายก่อน ได้แล้ว มาเฟรนช์ฟรายไอ้หนู โดน บายบาย
น้องเขียวสองตัวแล้วเป็นเขียวเลยทีเดียว
หาเฟรนช์ฟราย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 
แรกๆมันก็ดูธรรมดานะแต่พอมันกระโดดเท่านั้นแหละโอ้โหนี่ขนลุกเลย
เฟรนช์ฟรา ย เฟรนช์ฟราย
เวอร์ชันเก่า monster สามารถกระโดดได้เนี่ยถ้าเจอรอบหน้ามันกระโดดใส่ผมนะผมวิ่ง
เมื่อกี้กูทะลุด้วย เก็บกล่องอ่ะ เฮ้ยเพื่อนบังทำไมข่อยจะหยิบกล่อง
รอบนี้ดีนะขุดแร่ต่อยาวๆจ้ามีซอมบี้สองตัวกับน้องเขียวอีกหนึ่งกำลังเดินมาหาแต่ไม่เป็นไรครับดาบผมฟันรัวมากและน้องเขียวมัน
เออมึง อะ มานี่
เดี๋ยว
กล่องโง่
เดี๋ยวมันกระโดดไว้ท่านผู้ชมนี่แหละตายซะแล้วหลังคาก็เกิดเรื่องขึ้นมาบนพื้น
เพื่อนออกไปหน่อยข่อยจะเอาเฟรนช์ฟราย
ตลกดีอะ skeleton
ไว้มา เปิดออกมาเฟรนช์ฟราย
ขุดแร่เสร็จก็กลับขึ้นมาแล้วผมผมแอบบอกอะไรอีกนิดนึงนะครับถังใส่ลาวาถ้าเอาไปเผานะมันจะหายไปทั้งถังเลยโคตรแย่บอกเลยชีวิตอย่างเงี้ยถ้าหายเนี่ยก็แย่ วันนี้น่าจะเป็นวันที่สองตอนเช้า
บุน บุนบุนบุน มาดูโอ้ยเฟรนช์ฟรายบินได้เฟรนช์ฟรายบินได้
ดาบ ขึ้นมาเช็คฟาร์ม
โอ้โอ้
กลับดีกว่า
โอ้โอ้โอ้เฮลอะไรก็ไม่รู้
ส่วนเตอร์เหล็กที่เรียก
เมื่อกี้เฟรนช์ฟรายบินได้
เหล็กพันตัวยังไม่ตก ดอยบ้าน เหล็กอยู่บ้านของแปร
เฟรนช์ฟรายบินได้สุดยอดเอา
ที่เหลือแค่ redstone
เอาละร้าน kitchen เรา
อยากได้นาฬิกามากเลย เวลาทำนอนมันจะได้
อ๋อ ทำ kitchen เราใหม่เราดูดีขึ้นมาหน่อย
ทางมาเจอร้าน โอ้ redstone เจอสักที
มันไฟตรงนี้เขามีไว้แล้ว
ขุดเสร็จก็กลับไปทำนาฬิกาได้
ไปทอด
เราก็สู่การ craft เตียงเหมือนเดิม
ไปดูดีว่ามีออเดอร์เฟรนช์ฟรายนี่
ใช่ วันที่สามของการใช้ชีวิตครับผม
แป๊บนึง
ผมลองขุดเลขสามดูและเช็คหน้าเตียงอย่างไม่ละเอียดซึ่งผมก็เห็นแค่ไม่กี่อย่าง
เอาจานแป๊บ อ่ามีระเบียบ
บอก เอ พี เอส บอกพิกัดบอกสี
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอเตอร์
รู้ที่เริ่ม มันกินไปได้จะจดพิกัดให้ช่องแชทยังไม่ได้เลยเอ๊ะแค่หน้าเขาก็ได้นะ
พอ
ปักทางรูปเสร็จก็
อันนี้ยังไม่ได้เด้อมันยังไม่สุก
วางบันไดให้เรียบ
มาทอดเนื้อเพื่อนทอดเนื้อ
แร่ต่อได้
ขอทอดเนื้อป่ะ
ที่เจออะไรบ้างมีถ่านครับผมนะแล้วก็ทอง
รู้ ไปเนี่ย มันฟาเรายังไม่ได้
ขุดไปเรื่อยๆสักพักก็เจอกับ redstone ครับผม
เดี๋ยวเล่นก่อนกัน
ขึ้นไปทีก็เจอเพชรครับผมโอ้โห สองก้อนเหรอลองขุดดูโอ้โหมีเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย
อะไรวะ
เพชรเสร็จ creeper เหล็กก็มาพอดีดูซิกี่ก้อนไม่ได้
เออ
จำนวนที่พอดีเลย
ไฟน่าเป็นไฟโหพลาดแค่วิเดียว
ชีวิต ซึ่งก็ปรากฏว่าของง่ายๆไม่เจอ
เองแม่บ๊ายบาย
กลับขึ้นมาปรากฏว่า
เคยแบบ มันชาโคอ่ะ
โตแล้ว
เป็นไฟ
เก็บได้เยอะอยู่แต่ความแรงก็ลงล่าง
เป็นไฟแค่
ไม่
ไม่ก็เป็นชาโค
นะ ผมก็เลยใช้หัวของผมเอง
เออรอ
สำหรับใครที่ไม่ออกว่าเป็นยังไง
อันนี้ครับ
แบบนี้แหละ
มันไฟตู้เพื่อน
เดี๋ยวนะคืนนี้ไม่กลับไปกิน
เพื่อนเพื่อน โอ้โหแบบ
ฟาร์มเอาก็ได้นะ
น้ำมันของจริงอ่ะ
โอเคประมาณนี้แหละน่ารักดี เดี๋ยวนะกลับเป็นดินอีกแล้วเหรอหรือว่าน้ำมันทำให้ดินชื้นขึ้นมายังไงวะเนี่ยปลูกข้าวเสร็จไม่รู้ว่าคืนนี้จะทำอะไร
ดูดีขึ้นไฟได้ยัง
ผมเลยลองมาสร้างบ้าน
เพื่อนบัง
พอดีเห็น
โอ้ย
บ้านสวยเป็นสาวน้อย ก็เลยอยาก
ไม่ได้งั้นเราทำแบบนี้เลย
เดี๋ยวนะ
ได้ละได้มาแล้วแล้วจานเราหายไปไหนอ๋อ
บอกเลยรอบนี้ไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้หนูไอ้หนูบ้า
น้องขา
เอาหนูเอาหนูไปทอดนะ เอาเพื่อนหยิบไปเลยเฮ้ยเป็นไฟเรา
เรียบร้อย
เสร็จมาเฟรนช์ฟรายไม่บอกว่าครั้งนี้เราจะไม่โดนเฟรนช์ฟรายบินนะ ไหนดูดิออเดอร์เฟรนช์ฟรายอยู่ไหน
แต่รอบนี้ขอเอามาไกลๆ
ไม่ได้ออเดอร์เฟรนช์ฟรายนี่ค่ะออเดอร์เฟรนช์ฟราย
ข้าเลยสร้าง
กินเลยค่ะเดี๋ยวคุณค่อย
ก็
ชาติหนึ่งเดี๋ยวคน แล้วเบอร์เกอร์
มันเพิ่งตกได้ไม่นานไม่ใช่หรอหรือว่ามีคนแอบมารีวิวว่าแถวนี้ยังไงซะก็ต้องเดินทางต่อ เดี๋ยวนะวัวขาหักเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเอาตกตายฉันเป็นไรเนี่ยเจอแกะก็ตัดขนเลยครับผมเอาสีอะไรก็ได้เราไปคราฟเตียง
แฮมเบอร์เกอร์
ทะเลทราย ขุดทราย
เฮ้ยไม่พอดีน่ะโอ้โหอันนี้
ต่อด้วยกระบองเพชรครับผม
ยังไม่ไหวแต่ที่ไม่แล้วเนี่ยเอาไปทิ้งเลย
ข้าก็ได้เวลากลับบ้าน
ไม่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 
ผมไม่ได้หยิบ อัปเกรด กลับมาแล้วก็ต้องฟาร์มข้าวเมล็ด
เออเราจะอัดคลิปสักสิบนาที
ผมไม่ได้ปลูกอ้อยเลยนะปลูกไว้ทำไมก็ไม่รู้เวลา end game จะได้เห็นได้ยังไงไหนๆก็ได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะแล้วปลูกข้าวได้เลย
สองนาทีเพื่อสู้ๆหา หาอะไรก็ หาอะไรทำ เราไปเราไปเดินเล่นดีกว่า
โอเคเสร็จ อย่าง
ขี้เกียจไปนะ
เวลา เจอกันในเวอร์ชันถัดไป
อะอะไรอะไรนะอืม นั่นนี่ นี่นี่รถอะไรอ่ะ
เดินตามเพื่อน
อะไรอ่ะมันไว้จอดตรงนี้หรอปกติมันไม่ได้จอดนะเขาเคยเล่นนะ
และภาษาเกม ส่วนสิ่งที่สำคัญสุดในตอนนี้ก็ออกจากโลกสามารถออกจากกระโปรง เรื่อง แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเอาชีวิตรอดนะแต่เวอร์ชันนี้มีคลื่นโลกโคตรเทพ
อืมนี่อะไรอ่ะเพิ่งมาดู ลงเลยวะ
เอาไว้ทำอะไรก็ได้ที่อยาก โอเคเข้าสู่เรื่องจริงหลังเรียบร้อย
ขึ้นแป๊บ
กะว่าจะออกนอกบ้านไปหาไก่
อืมลงเลยโอ้ตรงนี้
ได้ยินเสียง
เข้าไม่ได้
แล้วมันกระโดด
เข้าไม่ได้ไม่มีอะไร
ยังไม่เลิกกระโดด
มันน่ากลัวนะ
เลยเอาพี่ creeper สิ
ไปดีกว่าเผื่อมีผี
โอเคเขาไม่ได้กระโดดเล่นแล้วสิว่าจัดการได้สบายใจสุดเวอร์ชันนี้ยัง
ดีกว่า
parkour ได้อยู่สู้กับ creeper ดำไม่ได้แต่เก็บข้าวตัด
ถ้ามาตอนกลางคืนน่าจะแบบแบบนี้แหละ
หาเมล็ดเสร็จก็มาที่ฟาร์มผมเดี๋ยวนะทำไมมันเป็น
อืม
เนี่ยผมเริ่มเอะใจแล้วสิว่าทำไมมันเป็นน้ำแข็ง
ตรงกับตรงนั้นคืออะไรอ่ะทุกคน
เวอร์ชันที่แล้วฝนไม่ตกตรงนี้ หรือว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป
เอ่อ
ผมลองสำรวจบริเวณใต้น้ำดูซึ่งผมก็ค้นพบว่ามันก็มีน้ำแข็งเกิดขึ้นเหมือนกัน
ต้องทำอะไรวะ เดี๋ยวค่อยมาดู
ผมเลยเดินเก็บอ้อยเลยครับตรงนี้มันไม่ปกติแล้ว
เดินเล่น
และดูเหมือนว่ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าผมอยู่ตรงนี้ต่อไปผมไม่สามารถปลูกข้าวได้แน่
อืม มีสั้นจัง <laughs> อ๋อสิ
ผมเลยเก็บเมล็ดข้าวที่ปลูกไว้ขึ้นมาครับ
เออเดี๋ยว ลองเดินเล่นในแบบนี้ก่อน
ผมไม่ค่อยอินทางนี้เท่าไหร่เลยแต่ตอนนี้มันต้องอพยพแล้ว ซึ่งแน่นอนครับผมต้องหาสถานที่ใหม่ในการใช้ชีวิตและจะไปไกลมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาทางเทคนิคอีกเพราะโลกนี้ต้องใช้ได้ทั้งหมด
ข้างหลังมีอะไรเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ เครื่องส่งเหรอ ไอตรงนั้นบ้านที่มี
สิบแปดเวอร์ชัน
ลูกจองไว้นั้นนี่อะไร
มันจะมีปัญหานี้แบบไม่ต้องห่วงแน่นอนอย่างเช่น
enter
biome ที่ผมอยู่มันดันหิมะตก
อู้รถ แล้วเราจะเอารถไง
เรียงของเสร็จแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางครับ
ไม่อยากขับอ่ะ ขับบึ้นบึ้นบึ้นขับไม่ได้วะ
น้ำแข็งเริ่มก่อตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ช่างเถอะรีบออกเดินทางก่อน
ขับไม่เป็น <laughs> ไม่ได้ขับไม่ได้เดี๋ยวขับไม่เป็น
โอเคถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้ไกลจากที่เดิมมาก
ตรงนี้มีทะเลเหรอ
เพิ่งย้ายมาสดๆร้อนๆก็ทำแคมป์ไปก่อนละกันที่สร้างบ้านตอนนี้คงไม่ทันแน่นอนแต่ผมอยากสร้าง
โอ้ เฮ้ยเสียงเดินเปลี่ยนเลย เล่นน้ำทะเลกว่า
พอตกเย็นก็มาทำท่าเรือครับเป็นสิ่งก่อสร้างแรกสำหรับที่นี่ปักไฟเรียบร้อยเพื่อให้ความสว่างเป็นอันเสร็จภารกิจตกเย็นเรียบร้อยผมได้เวลานอน
อ้าว อู้งานอู้งาน เพิ่งรู้ตรงนี้มันเป็นแบบทะเล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ ขึ้นเรือด้วยขึ้นเรือด้วย
คนนอนก็ต้องมีอะไรกันบ้างครับ เช้าวันที่หกครับผม
เรือด้วย <laughs> ขึ้นเรือออกเลย
ผมค้างดาบมาเพราะอันที่แล้วมันพังด้วยเหตุผลที่บัดซบครับ
ไม่ออก ไม่ออกไหนดีอ่ะ
มาแอบซ่อนอะไรตรงนี้ดีมอนทั้งหลาย
อยากเล่นอ่ะ
เรียบร้อยครับมันกลายเป็นไอ้น้ำหมดแล้วจะว่าไปแล้วมันก็เหลือหลายอย่างอยู่ที่ผมไม่ได้เก็บมาอย่างเช่น
อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ครับ ออกเลยครับออกเลย
กระบองเพชรโอเคในเมื่อผมเสียบ้านไปผมก็ต้องหาบ้านใหม่รวมไปถึงการตัดไม้ใหม่ด้วยเช่นกัน
เอาไม่ออก ไปสำรวจบนเรือต่อดีกว่า
ที่จะสร้างบ้านไบโอมต่างๆก็ต้องใช้ไม้ที่เข้ากับไบโอมนั้นๆด้วยอย่างเช่น biome forest ด้วยไม้โอ๊กก็ไม้ birch แต่มันยังใช้ไม่ได้กับเวอร์ชันนี้ครับเพราะไม้โอ๊กแปรรูปตอนนี้ยังครองโลกอยู่ต่อให้หาไม้ชนิดอื่นมาทำก็ยังเป็นไม้โอ๊กอยู่ครับกว่าไม้แปรรูปชนิดใหม่จะมาก็คือเวอร์ชันหน้าเนี่ยตัดไม้เพลินๆครับและทำให้ชีวิตมันสวย
มีวันนี้ออกเรือเลยครับออกเรือปู อู้ เรือ ยิ่งใหญ่ ออกเรือดิ ไม่อยากออกเรือแล้วแหละเอ้ยมันจะออกเรือต่อไปแพง เออเออ ไม่ออกเรือหน่อยดิจะออกเรือแล้ว
รอแป๊บนึง แต่บอกนิดนึงว่าเวอร์ชันนี้ยังมีบั๊กบล็อก spawn
อ้าวอ้าวค่อยเออออกเรือไปแล้ว
ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อผมเปิดช่องเก็บของหรืออะไรก็ตามที่เป็นบ้านเองตรงที่ผมมีสต็อกเอง
อุ๊ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้รถเด้งออกมา
ออกจากเทศกาลตัดไม้มาเพลินไปที่บ้านเก่าก่อนดีกว่า
กี้อะไรวะ
รอบนี้ไม่ต้องใช้เรือด้วย
ของว่างพี่ของว่าง
มาเก็บกระบองเพชรครับจะเอาไปปลูกที่บ้านใหม่
วายต่อต่อเรือด้วย
จากนั้นก็กลับครับผมแล้วก็ปลูกครับเคลียร์พื้นที่ให้มันดูโล่งๆจากนั้นผมก็จะตัดน้ำครับผมแต่มันดันมีบั๊กที่ช่องให้น้ำมัน
ดูต่อดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ ห้องอะไรเข้าไม่ได้
เริ่มเสียสภาพเลยวิธีการแก้ก็ไม่ยากครับหาอะไรไปรองใต้น้ำกลับมาเอาของบ้านเก่านิดหน่อยเพราะของเป็นอะไรที่จำเป็นที่สุดที่นี่พอกลับมาบ้านมันก็ดึกพอดีงั้นผมนอนเลยแล้วกันผมตามลงแล้วส่งเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับควรลงไปเล่นน้ำ
ทำไม อะไรวะ อืม ขึ้นบันได อ้าวตีเพื่อน
ไม่เจ็บโอเคได้เวลาทำฟาร์มครับผม
อ๋อ
ถ้ามันเชื่อครับมันที่หนึ่งไม่ใช่ว่าดินจะแห้งไปหวังว่าบั๊กนี้มันจะน้อยลงนะจากนั้นก็หว่านเมล็ดลงไปครับผม
นี่บนร้านโอ้ อ่า
แล้วก็ได้เวลาสร้างบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมวางโครงบ้านในการใช้ cobblestone
โอ้หนูพี่หนู
ทำประตูให้เรียบร้อยจากนั้นก็ใช้ไม้
โอเซลอ่าใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมขอเอาออกเลยนะ
soul oak ในการทำรั้วบ้านต่อด้วยไม้แปรรูปในการทำกำแพง
เละละละ
ไฟให้เรียบร้อยบ้านผมมันก็สว่าง
ตุ๊ด
และก็ไม่ลืมที่จะปลูก
ตุ๊ดตุ๊ดต่อ
และทีนี้ก็ต่อด้วยหลังคาเลยละกันมันคือส่วนที่ผมไม่ถนัดที่สุดในการสร้างบ้านเลยนะไม่ใช่ทำให้มันอยู่ได้นะแต่หมายถึงทำให้สวยแต่ขอขึ้นโครงด้วยบล็อกก่อนละกัน
อืมเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านเลย
จากนั้นก็ทำเป็นขั้นบันไดครับ เช้าวันต่อมาผมก็ยังอยู่ที่เดิมครับหลังคายังไม่เป็นเลยหลังจากวางที่ฟาร์มไปเรื่อยผมก็ได้ค้นพบว่าบล็อกบันไดของเวอร์ชันนี้มันยังไม่เชื่อมกันนะ
มันเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นสปอนบ๊อบ ไม่เห็น จับเพื่อนโยนน้ำเนี่ยเคยโจนเพื่อนจับตอนก็เริ่มถังขยะ
ซึ่งมันก็ทำให้ผมต้องออกแบบใหม่อีกรอบหลังคามันก็เลยอาจจะดูแปลกๆนิดหน่อยกว่าจะเสร็จก็รอบบ่ายๆเลยทีนี้ก็ทำห้องใต้หลังคาแล้วนะ
ก็สั่งออเดอร์สั่งอะไรแก
ทำกระจกเอาไว้ชมวิวเลย
ไหนว่าออเดอร์ ไม่เห็นมีเลยแต่เขาเอากล่องมาแล้ว
ซอมบี้มันเยอะจังวะ น้องหมาที่ผมเลี้ยงไว้ยังเนี่ยกระโดดใส่ skeleton รัวๆ
อ่ะจ้าเจโจ
เสร็จนั้นก็ใกล้เช้าแล้วกลับไปที่บ้านเก่าเลยแล้วกันมาดูเกมแกงค่าเรือผมเลยกำลังเล็มไปหาแตกหมดแล้วจากนั้นก็เคลียร์ฟาร์มเก่าออกครับผม
อาบน้ำสบายตัว
แล้วก็ลงไปขุด obsidian
ลงเข้าไปพรุ่งนี้ได้นอนลง
ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยสิบก้อนสำหรับไป Nether และอีกสี่ก้อนเอาไปทำตัว enchant ขุด obsidian เสร็จเรียบร้อยไหนๆก็มาค่ำแล้วขอสำรวจหน่อยแล้วกัน
ต่อไปเล่นแมป แบบหนึ่งที่มาคล้ายๆกันทุกคน
ระหว่างที่ผมกำลังสำรวจเล่นๆอยู่ผมก็ได้ค้นพบกับ slime
สัปโย
ตัวใหญ่ซะด้วยได้เวลาแยกส่วน ทีนี้ก็ปรับไฟครับผมทำความสะอาดทั่ว
เลย
เสร็จภารกิจทั้งหมดก็นอนครับปกตินะที่นี่คือหกโมงก็สองนาทีเช้าวันที่สิบปกติมันควรเปลี่ยนเวอร์ชันนะแต่นี่บ้านมันยังไม่เปลี่ยนเลยอยู่เวอร์ชันนี้ก่อนระหว่างนี้ก็ตัดใบไม้ครับจากนั้นก็สูตรสำเร็จในการสร้างบ้านครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็คือการเอาใบไม้มาวางล้อมบ้านเอาไว้
วัตเตอร์ เออเอ้ยท้องฟ้าเป็นไรวะ
แล้วก็อย่าลืมวางดอกไม้ด้วยเพื่อให้มันสวยงาม และก็ได้เวลาทำฟาร์มครับผมตอนนี้มีแค่แกะกับวัว
โอ้โอ้ยกระตุก เฮ้ยแบบนี้มีเรียนแล้วเหรอ
เดี๋ยวว่างงานไหนเอาอะไรแล้วกันโอ้โหสลีกลายเป็นคนดังซะแล้ว
เทศกาลจีนด้วยเส้นเจียวช่วยด้วยอาซีโน่
บ้านมาเป็นได้ครับผม ขยายฟาร์มให้ที่อีกนิดนึงแล้วกันโอเค
ชอบมาร้องเพลงเพลงนั้น
ลาวานี้น่าจะกว้างพอ
เออจริง
และอย่าลืมแยกประเภทสัตว์ด้วยโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปกติเวอร์ชันใหม่มันไม่กระโดดเลยนะฟาร์มตรงนี้สงสัยเวอร์ชันเก่าไม่จำผิด
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเล่นได้ด้วยเหรอ
โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยภารกิจของเวอร์ชันสิบเอ็ด
อ้าว แล้วเฮ้ยเฮ้ย
ทีมงานไปได้กัน Minecraft อัปเดตหนึ่งสอง
เดี๋ยวเราจะหา
เพิ่ม biome jungle
เฮ้ยน้องเป็ดเจ้าน้องเป็ด
คล้าย The และ Iron Golem สามารถสร้างได้แล้วตอนนี้ ออกจากบ้านมาเจอแมงมุมตัวเท่า
อืมน้องเป็ดคอยเจ้าน้องเป็ด
ที่เกม Minecraft ของออสเตรเลีย สิ่งสำคัญในการสร้าง iron
โคตรจะตกเลย
ทางเดินด้วยเพราะตอนนี้อะไรมันก็ดูโล่งไปหมด ซึ่งทางเดินที่ผมทำนั้นจะทำมาจาก cobblestone ตอนแรกมันก็เหลือเยอะนะจนกระทั่งผมเอามาทำหลังคา มันก็เลยทำทางเดินได้นิดเดียว
น้องเป็ดน้องเป็ด
ผมเลยจำเป็นต้องกลับไปที่บ้านเก่าครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่สามารถหาหินได้มากที่สุดแล้วขุดต่อยาวๆเลยงานนี้คิดซะว่าผมขุดแร่แล้วกัน
น้องเป็ด เป็ด โอ้กระตุกอ่ะน้องแมวน้องแมวหรือน้องเสือดูหลายรอบแล้ว
ก็เจอแร่เยอะอยู่นะหมายถึง redstone เนี่ยแบ่งไปให้ซีรีส์นะพอถึงสิบเอ็ดพอดี
น้องเสือน้องน้องไม้
แต่อีกหน่อยก็ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันนะขอให้แก้บั๊กเรื่องเพิ่งหาย
ไปเลย อ๋อ
ขุดไปขุด มาในที่สุด
Let the beep I fly
ก็เจอเพชรครับผมโอ้โหกว่าจะเจอ
I leave I the soul die
ประมาณ เก้าก้อนได้ ระหว่างที่ขุดมาผมก็เจอถ้ำครับผมผมลองล่อให้ skeleton กินแอปเปิลดูซึ่งมันก็ทำให้ผมได้แผ่นเสียง
เป็ดบินได้ทุกคนโคตร ลอจิก
ขุดหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ขึ้นมา
ไปเลยน้องเป็ดว้าวอุ๊ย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 ไม่เอาน้องเป็ดเหรอเอานี้ดีกว่า
แผ่นเสียงต่อ ใบไม้ จากนั้นก็มาหาหินต่อเลย ขุดหินมารอบนี้เหลือ
ก็แบบ
เสร็จแล้วก็ผมก็เก็บของเข้าช่องครับ
อะไรวะ วัดทะเล
ไหนๆก็มีแผ่นเสียงทั้งที
เด็กรู้จักเอ่อเอส
Minecraft ก็มีแผ่นเสียงที่นี่ได้เป็นแผ่นเสียงนั่นแหละ
ซีพีสามศูนย์แปด
ก็อัดไปแล้วไหน
I love it I love fly
ลองฟังดูซิ สี่ สี่หนึ่งแปด ว้าว
I love ตก
บ้าน Minecraft ตอนนี้ชอบชัดๆทำฟาร์มไปด้วยฟังเพลงไปด้วยดีกว่าได้มาเพราะโชคช่วยล้วนๆ
โดนไม้ทับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ
ทำนาในรอบหนึ่ง แล้วก็นอนครับนี่ขนาดนอนบ้านนะนอนผ่านสามชั่วโมง
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ถ้าชอบด้วยนะเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ตื่นเช้าก็ผมผสมพันธุ์แกะ